ตอนนอนอ่ะ
อืมครับ
นอนคนเดียวหรือนอนสองคน
หรือนอนหมู่
คนเดียวครับ
อ๋อ
คนเดียว
เหรอ
เหงามากครับ
เหงามากแล้วบรรยากาศการนอนอ่ะที่แบบว่า
ครับ
surrounding you อะจ้ะเออ when you sleep
อืม
โอ๊ยเหนื่อยตอนนอน
อืม
ตอนนอนแล้วบรรยากาศเออเป็นยังไงเงียบไหมอากาศเย็นไหม
ตอนนี้ตอน อืม อ่าจริงๆผมเอ่อใส่อะไรอะไอมัส
อ๋อที่ปิดต
ตา
ครับแล้วก็ใส่นี่ด้วย
า earplug อ๋อที่ปิดหู
นี่เธอเธอนอนที่ไหนเนี่ย
นอนที่ห้องครับอืม
นอนบนเครื่องเหรอ
หรอ
เพราะว่าตอนที่นอนก็อยากสมาธิใช่ไหมฮะ
แล้วมีแฟนหรือยัง
ตอนนี้ไม่มีนะครับ
แล้วทำไมถึงไม่มีอ่ะ
ก็ไม่มีก็ไม่มีครับอืมมีไหมครับ
ชอบสาวไทยหรือสาวญี่ปุ่นมากกัน
มีแฟนไหม
มีแฟน มีเอากี่คนล่ะ
มีไหมครับมีมีแฟนไหม
มีแฟนคลับ One night only ทุกคนไงจ้าเห็นไหมอยู่ที่ติดต่อฉันเลยแล้วสาวไทยกับสาวญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
ชอบใครมากกว่ากัน
จริงๆมันแล้วแต่อืมคนละคนละแบบนะครับมันแล้วแต่นิสัยดีหรือเปล่า
อืมเอางี้ดีกว่าอย่างเงี้ยชอบไหมอ่ะง่ายสุด
ก็น่ารักมากครับครับ
อืมคล้ายๆเอ่อดาราญี่ปุ่นไหม
ก็คล้ายๆนะครับ
จริงเหรอื
อ ม
โอ้
จริงๆครับ
แล้วคิดจะอยู่ในเมืองไทย
ครับ
ยาวนานแค่ไหน
อืมจริงๆผมชอบรักเมืองไทยอยู่แล้วก็เลยอืมจริงๆอนาคตก็อยากไปไปมามาบางครั้งกลับญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาที่เมืองไทยด้วย
แต่เห็นบอกว่า Seigi plan ว่าจะอยู่เมืองไทยสองปีในช่วงนี้
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตนะครับอืม
อืมเขาบอกว่าไปไปมามาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วมีผลงานใหม่ไหมหลังจากภาพยนตร์เรื่องซามูไรอันนี้แล้วเนี่ยมีจะทำอะไรอีกไหม
ครับอืม ครับ จริงๆตอนนี้คุยกับอ่าอ่าญี่ปุ่นอยู่นะครับว่าทำหนังนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจ
อืม แล้วคืนนี้ต้องมานอนกับเราเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าแปลกครับ
อ่ะ
แปลกในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
ครับดีดี ดีดีดีใจครับดีใจด้วยครับครับผม
รู้ไหมว่านี่คือซุปตานะในประเทศไทยเนี่ยดังที่สุดรองมาจากพี่เบิร์ดคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอถามนิดนึงว่านี่เสื้ออะไรครับ
หลังจาก เสื้อ
อันนั้นหัวนม
เสื้อ เสื้ออะไร
อันนี้เสื้อเหรอ
เขาเรียกเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น มันเป็นเสื้อแบบว่าชุดนอนเวลา
เสื้อคอบี้
เออไม่ใช่ของวีนะ
อืมนอนดีกว่านะครับ
นอนดีกว่า
ครับ
จะนอนแล้วเหรอยังไม่ได้สวดมนต์เลยนะ
อืม อะไรครับ
ยังไม่ได้สวดมนต์เลย
เออสวดมนต์ก่อน
อ๋อ
ยังจะมาให้ดูดาบซามูไรเลย
บ้าเหรอสวดมนต์แล้วหล่อนมาพูดถึงเรื่องดาบ
ก็คือแบบ
โอเคโอเคโอเคสมาธินะครับทุกคนนะ
อ่ะสมาธิอ่ะสอนเลยใช่ไหมภาษาญี่ปุ่น
อ่ะอ่ะ
ครับนามุชินโยอิจิโย
อ่ะ นะโม
นามุชินโยอิจิโย
ชินโย อิชิโย
ไดฮัตสึเอฮันโย
ไดสึเอฮันโย
อ่าสั้นๆนามุอามิดาบุสึ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราก็นอนไปพร้อมกับซามูไรเป็นครั้งแรกเลยไม่เคยเลยอ่ะ นอนกับซามูไรโดนกลัวโดนฟัน
เขากลัวหรือเรากลัวเขา
กลัวของ เอออะอานอนต้องขอขอบคุณนี่เลยห้องอาหารทองนินนะครับที่ได้แบบว่าให้เราได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยมากเลยที่ซีคอนสแควร์
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็น้ำดื่มนะคะสิงห์รวมทั้งบีอิงด้วยค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
นะครับ ครับ Seigi Ozeki นะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อพระเอกหนุ่มหน้าตาดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จากเรื่องซามูไรอโยธยา
ก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากจะดูหนังไทยเนาะก็อย่าลืมไปดูกันนะคะซามูไรอโยธยา
เนาะ
สนุกมากครับครับมา
ค่ะ
รีบๆเข้านะเอ้ยรีบๆ
ดูนะครับ